ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านหนองขามตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์หญิงสาวยากจนชื่อนางสาวคำแพงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในกระท่อมไม้ไผ่ที่ทรุดโทรมเธอมีเพียงที่นาเล็กๆ และควายตัวหนึ่งชื่อเจ้าดำที่เป็นเพื่อนแท้ของเธอทุกเช้าคำแพงจะตื่นขึ้นมาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเดินเท้าไปล่าผ่านทุ่งนาที่เต็มไปด้วยโคลนเพื่อแบ่งข้าวจากจานข้าวของตัวเอง ให้เจ้า IMINE ดำกินเธอมากอ พูดกับมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าดำเอ๋ยเราต้องช่วยกันสู้ไปนะ แม้ว่าตัวเองจะหิวโหยคำแพงไม่เคยปล่อยให้เจ้าดำอดอยากชาวบ้านมองว่าเธอโง่ที่ยอมเสียสละอาหาร หาให้สัตว์แต่สำหรับคำแพงเจ้าดำไม่ใช่แค่ควายมันคือครอบครัวเดียวที่เธอมี วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเจ้าดำล้มป่วย และตายอย่างกระทันหันคำแพงนั่งร้องไห้ข้างร่างของมัน หัวใจของเธอแตกสลายราวกับสูญเสียคนที่รักที่สุดชาวบ้านบางคนเยาะเย้ยว่าเสียใจทำไมแค่ควายตัวหนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือความลับที่ซ่อนอยู่ในท้องของเจ้าดำกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของคำแพงไปตลอดกาลอะไรคือสิ่งที่เจ้าดำทิ้งไว้ให้เธอ มันคือปาฏิหาริย์หรือเพียงแค่ความบังเอิญ เรื่องราวของคำแพงจะพาคุณดำดิ่งสู่การเดินทางของความหวังความสูญเสีย และการค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของหญิงสาวผู้ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเพื่อนที่เธอรัก ในหมู่บ้านหนองขามที่เงียบสงบจังหวัดสุรินทร์ชีวิตของนางสาวคำแพงเริ่มต้นด้วยความยากลำบากเธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนพ่อแม่เสียชีวิต ตั้งแต่เธอยังเด็กเธอเติบโตมากับย่าที่เลี้ยงดูเธอด้วยความรัก แต่เมื่อย่าเสียชีวิตเมื่อคำแพงอายุเพียง 15 ปีเธอต้องเผชิญโลกเพียงลำพังกระท่อมไม้ไผ่เก่าๆกลายเป็นที่พักพิงของเธอที่นาเล็กๆ ที่ย่าทิ้งไว้คือสิ่งเดียวที่ช่วยให้เธอประทังชีวิตเธอปลูกข้าวเก็บผักป่าและบางครั้งก็รับจ้างในหมู่บ้านเพื่อซื้อของจำเป็น คำแพงไม่เคยบ่นถึงความยากลำบากเธอมีรอยยิ้มที่อบอุ่น และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังเธอมักบอกตัวเองว่าแค่มีข้าวกินวันนี้ก็พอแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่นในหมู่บ้าน คือความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าดำควายตัวใหญ่ ที่ย่าซื้อไว้ก่อนตาย เจ้าดำไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงมันคือเพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างคำแพงในวันที่เหงา และสิ้นหวังทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมาแบ่งข้าวจากจานของตัวเอง ให้มันกินเธอพูดคุยกับมันราวกับมันเข้าใจทุกคำ เจ้าดำจะมองเธอด้วยดวงตาที่อ่อนโยน และบางครั้งก็โน้มคอลงมาให้คำแพงลูบหัว ชาวบ้านหนองขามมองคำแพงด้วยสายตาที่หลากหลายบางคนสงสารบางคนเยาะเย้ยพวกเขาคิดว่า เธอโง่ที่ยอมเสียสละอาหารให้ควายทั้งที่ตัวเองแทบไม่มีจะกินนางแดงแม่ค้าขายของชำในหมู่บ้านมักพูดเหน็บว่าคำแพงเอ๋ยเก็บข้าวไว้กินเอง เธอควายมันกินหญ้าก็อยู่ได้ แต่คำแพงไม่เคยสนใจคำพูดเหล่านั้นเธอเชื่อว่าเจ้าดำคือของขวัญจากย่าและการดูแลมันคือหน้าที่ของเธอ วันเวลาผ่านไปชีวิตของคำแพงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย แต่หนักหน่วงเธอทำงานหนักในนาเก็บเกี่ยวข้าว ในฤดูฝน และบางครั้งต้องทนหิวเมื่อผลผลิตไม่เพียงพอ แต่ไม่ว่าเธอจะเหนื่อยแค่ไหนเธอก็ไม่เคยลืมแบ่งข้าวให้เจ้าดำทุกครั้งที่เธอนั่งลงข้างมัน เธอรู้สึกว่ามีเพื่อนที่เข้าใจเธอโดยไม่ต้องพูดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเจ้าดำเริ่มเดินช้าลงมันไม่กินหญ้าอย่างที่เคยเป็นดวงตาของมันดูเหนื่อยล้าคำแพงเริ่มกังวลเธอพยายามหายามาให้มันกินใช้สมุนไพรที่ย่าสอนไว้แต่ไม่มีอะไรช่วยได้ค่ำคืนหนึ่งเจ้าดำล้มลงและไม่ลุกขึ้นอีกคำแพงนั่งร้องไห้ข้างร่างของมัน เธอกอดคอมันแน่นกระซิบว่าเจ้าดำอย่าทิ้งข้าไปนะแต่เจ้าดำจากไปแล้วทิ้งคำแพงไว้กับความว่างเปล่า ชาวบ้านบางคนมาดูเหตุการณ์พวกเขาพูดกันว่าควายตายก็ซื้อใหม่สิจะร้องไห้ทำไมแต่คำแพงไม่ได้ยินอะไรเธอรู้สึกเหมือนสูญเสียครอบครัวอีกครั้งความเจ็บปวดของเธอหนักหน่วงราวกับโลกทั้งใบพังทลายแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือการตายของเจ้าดำกำลังจะนำพาเธอไปสู่การค้นพบที่ไม่คาดคิดความลับที่ซ่อนอยู่ในท้องของมันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากการตายของเจ้าดำคำแพงรู้สึกเหมือนโลกของเธอมืดมิดเธอนั่งอยู่ในกระท่อมเล็กๆมองออกไปที่ทุ่งนาที่เคยมีเจ้าดำยืนอยู่ความเงียบทำให้หัวใจของเธอหนักอึ้งเธอตัดสินใจฝังร่างของเจ้าดำในที่ดินข้างกระท่อมเพราะเธอไม่อยากให้มันถูกทิ้งไว้อย่างไม่มีค่าชาวบ้านบางคนมาช่วยเธอขุดหลุมแต่ส่วนใหญ่ก็แค่ส่ายหัวและจากไป ในระหว่างที่คำแพงและลุงทองเพื่อนบ้านใจดีช่วยกันจัดการร่างของเจ้าดำลุงทองสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติเขาเรียกคำแพงให้มาดูคำแพงมาดูอะไรในท้องมันนี่สิเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยคำแพงเดินมาด้าไว้ใจที่ยังเจ็บปวดและสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอตะลึงในท้องของเจ้าดำมีถุงห่อผ้าเก่าๆมัดแน่นด้วยเชือกปอถุงนั้นดูเหมือนถูกกลืนเข้าไปโดยบังเอิญคำแพงสั่นเทิมเมื่อหยิบถุงนั้นขึ้นมามือของเธอเปื้อนโคลนและน้ำตาเธอค่อยๆแกะเชือกออกด้วยความระมัดระวัง ภายในถุงผ้ามีกล่องไม้เล็กเก่าๆที่มีรอยแกะสลักเป็นรูปดอกบัวคำแพงจำได้ทันทีว่านี่คือกล่องของย่าเธอเคยเห็นย่าถือกล่องนี้เมื่อตอนเด็กๆแต่ย่าบอกว่าเป็นของเก่าไม่มีค่าและเก็บไว้ในที่ลับคำแพงไม่เคยรู้ว่ากล่องนี้หายไปไหนและทำไมมันถึงอยู่ในท้องของเจ้าดำเธอเปิดกล่องออกด้วยหัวใจที่เต้นแรงภายในกล่องมีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของย่าและม้วนกระดาษที่ดูเหมือนโฉนดที่ดิน จดหมายของย่าอธิบายทุกอย่างย่าบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเธอซ่อนโฉนดที่ดินแปลงหนึ่งไว้ในกล่องนี้เพราะกลัวว่าจะถูกขโมยที่ดินแปลงนั้นอยู่ในเขตที่กำลังพัฒนาใกล้ตัวเมืองสุรินทร์และมีมูลค่าสูงขึ้นทุกปีย่าตั้งใจจะมอบให้คำแพงเมื่อเธอโตขึ้นแต่เมื่อย่าป่วยหนักเธอไม่มีโอกาสบอกคำแพง และกล่องนี้ถูกเก็บไว้ในกองฟางที่เจ้าดำอาจกลืนเข้าไปโดยไม่ตั้งใจคำแพงร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันเธอรู้สึกเหมือนย่ากลับมาบอกทางให้เธออีกครั้ง การค้นพบนี้ทำให้คำแพงเริ่มมองเห็นแสงสว่างในชีวิตเธอตัดสินใจเดินทางไปยังที่ดินตามโฉนดเธอเดินทางด้วยรถโดยสารเก่าๆไปยังตัวเมืองด้วยความหวังและความกลัวปนกันเมื่อถึงที่หมายเธอพบว่าที่ดินแปลงนั้นอยู่ในพื้นที่ที่กำลังพัฒนาเป็นย่านการค้ามีนักพัฒนาที่ดินหลายคนสนใจซื้อที่ดินของเธอในราคาที่สูงลิบแต่คำแพงไม่รีบร้อนเธอเริ่มศึกษาและปรึกษากับนักกฎหมายในเมืองเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ถูกหลอก การค้นพบนี้ไม่เพียงเปลี่ยนสถานะทางการเงินของคำแพงแต่ยังเปลี่ยนมุมมองของเธอต่อชีวิตเธอเริ่มเห็นคุณค่าในความเสียสละที่เธอเคยทำเพื่อเจ้าดำเพราะถ้าเธอไม่ดูแลมันด้วยความรักกล่องนั้นอาจไม่มีวันถูกพบเธอรู้สึกว่าเจ้าดำและย่ากำลังปกป้องเธอจากสวรรค์ การค้นพบโฉนดที่ดินในท้องของเจ้าดำเหมือนจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของนางสาวคำแพง เธอที่เคยใช้ชีวิตวันต่อวันด้วยความยากลำบากเริ่มมองเห็นโอกาสที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้เธอกลับมาที่บ้านหนองขามด้วยความหวังที่พุ่งพล่านในใจแต่ก็มาพร้อมความกังวลเธอรู้ดีว่าความมั่งคั่งที่อาจมาถึงนั้นอาจนำพาความท้าทายใหม่ๆเข้ามาด้วยคำแพงไม่ใช่คนที่เคยจัดการกับเงินก้อนใหญ่หรือเจรจากับคนในเมืองเธอกลัวว่าจะถูกหลอกหรือสูญเสียทุกอย่างที่ย่าทิ้งไว้ให้ คำแพงตัดสินใจขอคำแนะนำจากลุงทองเพื่อนบ้านที่เคยช่วยเธอในวันที่พบกล่องในท้องของเจ้าดำลุงทองเป็นชายชราที่เคยทำงานในเมืองมาก่อนเขาแนะนำให้คำแพงไปพบกับทนายความที่เชื่อถือได้ในตัวเมืองสุรินทร์เพื่อตรวจสอบโฉนดและประเมินมูลค่าที่ดินคำแพงเก็บโฉนดและจดหมายของย่าไว้ในกระเป๋าผ้าเก่าๆและขึ้นรถโดยสารไปเมืองด้วยใจที่เต้นแรงเธอมองออกไปนอกหน้าต่างรถเห็นท้องนาที่เขียวขจีและนึกถึงเจ้าดำและย่าด้วยความรู้สึกที่ปะปนกัน เมื่อถึงตัวเมืองเธอพบกับนายสมชายทนายความที่ลุงทองแนะนำเขาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูน่าเชื่อถือและใจดีเขาตรวจสอบโฉนดและยืนยันว่าเป็นของจริงที่ดินแปลงนี้อยู่ในย่านที่กำลังพัฒนาและมีมูลค่าสูงถึงหลายล้านบาทคำแพงรู้สึกเหมือนฝันเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสครอบครองอะไรที่มีค่าขนาดนี้นายสมชายเตือนเธอให้ระวังนักพัฒนาที่ดินที่อาจพยายามกดราคาและแนะนำให้เธอปรึกษานักวางแผนการเงินเพื่อบริหารจัดการเงินที่อาจได้มา คำแพงเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบเธอกลับมาที่บ้านหนองขามและนั่งอ่านจดหมายของย่าซ้ำและซ้ำเล่าคำพูดของย่าที่บอกว่าที่ดินนี้คืออนาคตของเจ้าจงใช้มันให้เกิดประโยชน์ทำให้เธอรู้สึกถึงภาระหน้าที่เธอเริ่มวางแผนเธอไม่อยากขายที่ดินทันทีแต่คิดว่าจะพัฒนาที่ดินให้เกิดประโยชน์เช่นสร้างร้านค้าเล็กๆหรือให้เช่าเพื่อสร้างรายได้ประจำเธอเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนจากหนังสือเก่าๆที่ยืมมาจากห้องสมุดในเมือง ในระหว่างนี้ชาวบ้านหนองขามเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของคำแพง เธอเริ่มแต่งตัวดีขึ้นเล็กน้อยและดูมีความมั่นใจมากขึ้นบางคนเริ่มซุบซิบกันว่าเธออาจได้เงินก้อนใหญ่มาจากไหนสักแห่งนางแดงแม่ค้าขายของชำที่เคยเยาะเย้ยคำแพงเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปคำแพงนี่เก่งนะได้อะไรดีๆมาจากไหนกันคำแพงยิ้มแต่ไม่ตอบอะไรเธอรู้ว่าเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับจนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน คำแพงเริ่มเดินทางไปเมืองบ่อยขึ้นเพื่อพบทนายและนักพัฒนาที่ดินเธอเรียนรู้ที่จะเจรจาและยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเธอเริ่มมองเห็นตัวเองในมุมใหม่ไม่ใช่แค่หญิงสาวยากจนจากหมู่บ้านเล็กกออีกต่อไปเธอเริ่มฝันถึงอนาคตที่ใหญ่ขึ้นเช่นการสร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้านเพื่อให้เด็กๆได้เรียนหนังสือหรือการช่วยเหลือคนยากจนในชุมชนความสูญเสียของเจ้าดำกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอค้นพบพลังในตัวเองและเธอเริ่มรู้สึกว่าย่าและเจ้าดำกำลังมองดูเธอจากที่ไกลๆด้วยความภูมิใจ แม้ว่าคำแพงจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างในชีวิตแต่เส้นทางของเธอยังเต็มไปด้วยอุปสรรคการเป็นเจ้าของที่ดินที่มีมูลค่าสูงทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความโลภและเล่ห์เหลี่ยมของคนรอบตัวนักพัฒนาที่ดินบางคนพยายามกดราคาที่ดินของเธอโดยอ้างว่าเป็นที่ดินที่มีข้อพิพาทเก่าๆซึ่งคำแพงรู้ว่าไม่เป็นความจริงเธอต้องเรียนรู้ที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องสมบัติของย่าเธอเริ่มรู้สึกถึงความกดดันที่ไม่เคยเจอมาก่อนการเจรจากับคนที่มีประสบการณ์และความรู้มากกว่าเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นเด็กน้อยที่หลงทาง ในหมู่บ้านความอิจฉาเริ่มก่อตัวชาวบ้านบางคนที่เคยมองว่าเธอเป็นแค่หญิงสาวยากจนเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปบางคนเริ่มพูดจาเหน็บแนมเช่นคำแพงคงรวยแล้วลืมเพื่อนบ้านแล้วสิคำแพงรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดเหล่านี้เธอไม่เคยอยากให้ใครมองเธอในแง่ร้ายแต่เธอก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอกำลังสร้างรอยร้าวในชุมชนเธอพยายามรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านด้วยการแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นซื้อของจากร้านของนางแดงบ่อยขึ้นหรือช่วยลุงทองซ่อมรั้วบ้าน ในระหว่างนี้คำแพงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายภายในใจของเธอเองเธอกลัวว่าถ้าเธอจัดการที่ดินผิดพลาดเธออาจสูญเสียทุกอย่างเธอเริ่มฝันร้ายถึงภาพที่เธอกลับไปใช้ชีวิตยากจนเหมือนเดิมค่ำคืนหนึ่งเธอนั่งมองดาวและนึกถึงเจ้าดำเธอรู้สึกเหมือนมันยังอยู่เคียงข้างเธอเธอกระซิบกับตัวเองว่าเจ้าดำข้าจะไม่ทำให้เจ้าและย่าผิดหวังความทรงจำเกี่ยวกับเจ้าดำทำให้เธอมีพลังที่จะก้าวต่อไป คำแพงเริ่มทำงานร่วมกับนายสมชายอย่างใกล้ชิด เขากลายเป็นที่ปรึกษาที่ดีและช่วยเธอวางแผนเธอตัดสินใจให้เช่าที่ดินบางส่วนเพื่อสร้างรายได้ประจำแทนที่จะขายทั้งหมดเธอเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพย์สินและเริ่มมองเห็นโอกาสในการช่วยเหลือชุมชนเธอเริ่มพูดคุยกับผู้นำชุมชนเกี่ยวกับการสร้างศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กๆในหมู่บ้านซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด อุปสรรคเหล่านี้ทำให้คำแพงเติบโตเธอเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและเริ่มรู้สึกว่าเธอมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่ชีวิตของตัวเอง แต่ยังรวมถึงชุมชนของเธอด้วย เธอเริ่มรู้สึกว่าเจ้าดำไม่ได้จากไปไหนมันยังคงอยู่ในใจของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้เธอก้าวต่อไป คำแพงเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกเธอที่เคยเป็นหญิงสาวเงียบขรึมและขี้อายเริ่มแสดงออกถึงความมั่นใจเธอเริ่มแต่งตัวดีขึ้นเล็กน้อยซื้อเสื้อผ้าสีสันสดใสจากเงินที่ได้จากการให้เช่าที่ดินเธอยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เริ่มมีรอยยิ้มที่มั่นใจมากขึ้นเธอเริ่มพูดคุยกับชาวบ้านมากขึ้นและเล่าเรื่องแผนการของเธอให้บางคนฟังเช่นการสร้างศูนย์การเรียนรู้หรือการช่วยเหลือเด็กๆในหมู่บ้านให้มีโอกาสเรียนหนังสือ คำแพงเริ่มทำงานร่วมกับทีมนักพัฒนาที่ดินที่นายสมชายแนะนำเธอตัดสินใจพัฒนาที่ดินบางส่วนให้เป็นร้านค้าเล็กๆและให้เช่าที่ดินบางส่วนเพื่อสร้างรายได้ประจำเธอเริ่มมีเงินในบัญชีธนาคารเป็นครั้งแรกในชีวิตและเริ่มเรียนรู้การบริหารจัดการเงินเธอยังคงระมัดระวังไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะเธอรู้ดีว่าความมั่งคั่งนี้อาจหายไปได้ถ้าเธอไม่ฉลาดพอ ในหมู่บ้านความสัมพันธ์ของเธอกับชาวบ้านเริ่มดีขึ้นเมื่อเธอเริ่มแบ่งปันโอกาสเธอจ้างเด็กหนุ่มในหมู่บ้านมาช่วยดูแลที่ดินและซื้อของจากร้านค้าในชุมชนมากขึ้นชาวบ้านเริ่มมองเธอในแง่ดีบางคนเริ่มเรียกเธอว่าน้องคำแพงด้วยความเอ็นดูแม้แต่นางแดงก็เริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรมากขึ้นคำแพงรู้สึกว่าเธอกำลังสร้างสะพานเชื่อมระหว่างตัวเองกับชุมชน ในใจของคำแพง เธอยังคงนึกถึงเจ้าดำและย่าทุกวันเธอสร้างศาลเล็กๆข้างกระท่อมเพื่อรำลึกถึงเจ้าดำและวางดอกบัวไว้ที่กล่องไม้ของย่าเธอรู้สึกว่าเจ้าดำและย่ากำลังปกป้องเธอจากที่ไกลๆการเปลี่ยนแปลงของคำแพงไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองแต่เป็นการค้นพบพลังในตัวเองเธอเริ่มเชื่อว่าเธอสามารถสร้างอนาคตที่ดีได้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทุกคนในชุมชน คำแพงเริ่มมองเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนขึ้น เธอตัดสินใจว่าไม่เพียงแค่ต้องการใช้ที่ดินของย่าเพื่อตัวเอง แต่ต้องการให้มันเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเธอเริ่มฝันถึงการสร้างศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กๆในบ้านหนองขาม ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาเด็กๆในหมู่บ้านส่วนใหญ่ ต้องเดินทางไกลไปโรงเรียนในตัวเมือง และบางคนก็ต้องออกจากโรงเรียน เพื่อช่วยครอบครัวทำงานคำแพงรู้ดีถึงความรู้สึกของการไม่มีโอกาสเธอจึงตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ด้วยเงินที่ได้จากการให้เช่าที่ดินคำแพงเริ่มวางแผนอย่างจริงจังเธอติดต่อนักการศึกษาจากตัวเมืองสุรินทร์และขอคำแนะนำจากนายสมชายทนายความของเธอ เธอใช้เวลาหลายเดือนในการศึกษา และวางแผนเธอตัดสินใจใช้ที่ดินส่วนหนึ่งเพื่อสร้างอาคารเล็กๆ ที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ มีห้องสมุดเล็กๆ และห้องเรียนสำหรับเด็กๆ ที่ต้องการเรียนพิเศษ หรือฝึกทักษะเธอตั้งชื่อศูนย์นี้ว่าศูนย์แสงดาว เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าดำและย่าซึ่งเปรียบเสมือนดวงดาวที่นำทางเธอในยามมืดมิด การก่อสร้างศูนย์แสงดาวไม่ใช่เรื่องง่ายคำแพงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เช่นการจัดการงบประมาณการจ้างช่าง และการขออนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นเธอรู้สึกท้อแท้บ้างในบางวันโดยเฉพาะเมื่อช่างบางคนทำงานล่าช้า หรือมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินคาดแต่ทุกครั้งที่เธอรู้สึกหมดหวังเธอจะนั่งลงที่ศาลเล็กๆข้างกระท่อม และนึกถึงเจ้าดำเธอรู้สึกเหมือนมันกำลังบอกให้ เธอสู้ต่อไป ชาวบ้านหนองขามเริ่มสนใจในสิ่งที่คำแพงทำบางคนสมัครใจมาช่วยงานก่อสร้าง โดยเฉพาะเด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคำแพงแม้แต่นางแดงแม่ค้าขายของชำที่เคยเยาะเย้ยเธอก็เริ่มนำอาหารมาให้ทีมงานก่อสร้าง และพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่าคำแพงเจ้าทำให้หมู่บ้านเราดูดีขึ้นนะคำแพงยิ้มและขอบคุณทุกคนจากใจเธอรู้สึกว่า เธอกำลังสร้างบางสิ่งที่ไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของเด็กๆ แต่ยังรวมถึงชุมชนทั้งหมด เมื่อศูนย์แสงดาวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างคำแพงเริ่มติดต่อครูอาสาจากตัวเมือง เพื่อมาสอนเด็กๆ เธอใช้เงินส่วนหนึ่งจ้างครู และซื้อหนังสืออุปกรณ์การเรียนและคอมพิวเตอร์มือสอง เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการใช้คอมพิวเตอร์ และภาษาอังกฤษเด็กๆ ในหมู่บ้านเริ่มตื่นเต้นกับศูนย์แห่งนี้ พวกเขามักมานั่งรอที่หน้าศูนย์ก่อนที่มันจะเปิดอย่างเป็นทางการคำแพงมองดูเด็กๆ เหล่านั้นด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวังเธอนึกถึงตัวเองในวัยเด็กที่ไม่มีโอกาสแบบนี้ และรู้สึกว่าการทำงานหนักทั้งหมดนี้คุ้มค่า ในระหว่างนี้คำแพงยังคงบริหารจัดการที่ดินอย่างระมัดระวังเธอเริ่มมีรายได้ที่มั่นคง จากการให้เช่า และเริ่มลงทุนในโครงการเล็กๆ อื่นๆ เช่นการปลูกพืชผลเพื่อขายในเมืองเธอเรียนรู้ ที่จะสมดุลระหว่างการช่วยเหลือชุมชน และการดูแลตัวเองเธอเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่ใช่แค่หญิงสาวยากจนจากบ้านหนองขามอีกต่อไปเธอกลายเป็นผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลง และชื่อของเธอเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านใกล้เคียง วันเปิดตัวศูนย์แสงดาวเป็นวันที่คำแพง จะไม่มีวันลืมชาวบ้านหนองขาม และหมู่บ้านใกล้เคียงมารวมตัวกันที่หน้าศูนย์ ซึ่งตอนนี้มีอาคารไม้เรียบง่าย แต่แข็งแรงพร้อมป้ายที่เขียนว่าศูนย์แสงดาว ด้วยตัวอักษรสีทองที่ส่องประกายในแสงแดดเด็กๆในหมู่บ้านแต่งตัวสะอาดสะอ้านมายืนรอด้วยรอยยิ้มตื่นเต้นคำแพงสวมชุดผ้าฝ้ายสีครามที่เธอซื้อจากเงินที่หามาได้ เธอยืนอยู่หน้าศูนย์ด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอรู้สึกเหมือนย่าและเจ้าดำกำลังยิ้มให้เธอจากที่ไกลๆ พิธีเปิดเริ่มต้นด้วยการตัดริบบิ้นโดยคำแพง และผู้นำชุมชนลุงทองเป็นคนกล่าวต้อนรับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภูมิใจว่าคำแพงคือตัวอย่างของความมุ่งมั่น และหัวใจที่ยิ่งใหญ่เธอทำให้หมู่บ้านเรามีแสงสว่างคำแพงน้ำตาคลอเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเธอขึ้นกล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ และเล่าเรื่องราวของเจ้าดำและย่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเธอบอกว่า ศูนย์แห่งนี้ไม่ใช่ของข้าแต่เป็นของเด็กๆ และชุมชนของเรา หลังพิธีเด็กๆวิ่งเข้าไปในศูนย์ด้วยความตื่นเต้นพวกเขาสัมผัสหนังสือ และคอมพิวเตอร์ด้วยความอยากรู้อาอยากเห็นครูอาสาจากเมืองเริ่มสอนบทเรียนแรก ซึ่งเป็นการสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานคำแพงนั่งมองจากมุมหนึ่งของห้องเธอรู้สึกเหมือนฝันที่เป็นจริงเธอนึกถึงวันที่เธอนั่งกินข้าวกับเจ้าดำและไม่เคยคิดว่าชีวิตจะพาเธอมาถึงจุดนี้ ศูนย์แสงดาวกลายเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนในเวลาไม่นานผู้ปกครองเริ่มพาเด็กๆมาเรียน และบางคนก็สมัครใจมาเป็นอาสาสมัครสอนทักษะต่างๆ เช่นการเย็บผ้า และการทำเกษตรคำแพงเริ่มจัดกิจกรรมชุมชน เช่นงานวันเด็ก และการแข่งขันกีฬา ซึ่งทำให้หมู่บ้านหนองขามคึกคักมากขึ้นชาวบ้านเริ่มมองคำแพงด้วยความเคารพเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความเป็นไปได้ ในช่วงนี้คำแพงเริ่มได้รับจดหมาย และข้อความจากคนในเมืองที่ได้ยินเรื่องราวของเธอบางคนเสนอให้ความช่วยเหลือเช่นการบริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียนคำแพงรู้สึกท่วมท้นด้วยความรู้สึกขอบคุณเธอเริ่มตระหนักว่าเรื่องราวของเธอ และเจ้าดำกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ เธอเริ่มคิดถึงการขยายศูนย์แสงดาวให้ใหญ่ขึ้น หรืออาจสร้างศูนย์เพิ่มในหมู่บ้านอื่นๆ เธอรู้สึกว่าภารกิจของเธอเพิ่งเริ่มต้น เมื่อศูนย์แสงดาวเริ่มดำเนินการอย่างมั่นคงคำแพงมีเวลาทบทวนชีวิตของตัวเองมากขึ้น เธอนั่งที่ศาลเล็กๆข้างกระท่อมทุกเย็นมองไปที่ทุ่งนาที่เคยเป็นที่ที่เธอ และเจ้าดำเดินด้วยกันเธอนึกถึงวันที่เธอเคยหิวโหย และรู้สึกสิ้นหวัง และเปรียบเทียบกับชีวิตของเธอในตอนนี้ เธอรู้สึกขอบคุณทุกความยากลำบากที่ผ่านมา เพราะมันทำให้เธอแข็งแกร่ง และค้นพบเป้าหมายในชีวิต คำแพงเริ่มเขียนบันทึกประจำวันเธอจดความคิด และความฝันของเธอลงในสมุดเก่าๆที่ซื้อจากเมืองเธอเขียนถึงเจ้าดำและย่า และเขียนถึงเด็กๆในศูนย์แสงดาวที่ทำให้เธอรู้สึกมีจุดมุ่งหมายเธอเริ่มตระหนักว่าความสุขของเธอไม่ได้มาจากเงิน หรือที่ดิน แต่มาจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น เธอรู้สึกว่าเธอกำลังสานต่อมรดกของย่าในแบบที่ย่าจะภูมิใจ ในระหว่างนี้คำแพงเริ่มได้รับเชิญให้ไปพูดในงานเล็กๆ ในตัวเมืองเธอเล่าเรื่องราวของเธอ และเจ้าดำให้คนแปลกหน้าฟังเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังทำให้ผู้ฟังหลายคนน้ำตาคลอเรื่องราวของเธอเริ่มแพร่กระจายผ่านโซเชียลมีเดีย และมีนักข่าวท้องถิ่นมาสัมภาษณ์เธอคำแพงรู้สึกเขินอายกับความสนใจที่ได้รับแต่เธอก็ใช้โอกาสนี้ เพื่อพูดถึงศูนย์ แสงดาวและความสำคัญของการศึกษาในชุมชนชนบท คำแพงยังคงเผชิญหน้ากับความท้าทาย เช่นการบริหารจัดการศูนย์ และการหาเงินทุนเพิ่มเติม แต่เธอเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาด้วยความอดทน และความคิดสร้างสรรค์เธอเริ่มทำงานร่วมกับองค์กรพัฒนาเอกชนในเมืองเพื่อหาทุน และเริ่มฝึกอบรมเด็กๆในหมู่บ้านให้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ เธอหวังว่าเด็กๆเหล่านี้จะเติบโตขึ้นมา และช่วยพัฒนาชุมชนของพวกเขาเอง คำแพงเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แต่ยังเปลี่ยนชีวิตของคนรอบตัวเธอเริ่มมองตัวเองเป็นผู้นำ และรู้สึกถึงพลังที่มาจากการเชื่อมโยงกับชุมชนเธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังยาวไกลแต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เมื่อศูนย์แสงดาวเริ่มเป็นที่รู้จักในบ้านหนองขาม และหมู่บ้านใกล้เคียงคำแพงรู้สึกว่า ภารกิจของเธอยังไม่สิ้นสุดเธอเริ่มฝันถึงการขยายผลงานของศูนย์แสงดาวให้ครอบคลุมชุมชนอื่นๆในจังหวัดสุรินทร์เธอเห็นภาพเด็กๆจากหมู่บ้านห่างไกลที่มีโอกาสเรียนรู้ และเติบโตเหมือนเด็กในเมืองเธอรู้ว่าการจะทำเช่นนั้น ได้เธอต้องก้าวออกจากความสะดวกสบาย และเผชิญความท้าทายที่ใหญ่ขึ้น คำแพงเริ่มติดต่อกับองค์กรพัฒนาเอกชน และหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อหาความร่วมมือเธอเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ ในจังหวัดเพื่อสำรวจความต้องการของชุมชนเธอพบว่าเด็กๆในหลายหมู่บ้านต้องเดินทางไกลเพื่อไปโรงเรียน และบางคนไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนคำแพงรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจ เพราะมันทำให้เธอนึกถึงวัยเด็กของตัวเอง เธอตัดสินใจว่าเธอจะใช้รายได้จากที่ดินของย่าเพื่อสร้างศูนย์การเรียนรู้เพิ่มเติมในหมู่บ้านที่ขาดแคลน การขยายงานไม่ใช่เรื่องง่ายคำแพงต้องเรียนรู้การบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ เธอต้องเจรจากับหน่วยงานท้องถิ่นขออนุญาตก่อสร้าง และหาทีมงานที่ไว้ใจได้เธอยังต้องเผชิญหน้ากับความสงสัยจากบางคนที่คิดว่าเธอฝันใหญ่เกินตัว นางแดงแม่ค้าขายของชำที่ตอนนี้ เริ่มเป็นมิตรกับคำแพงยังอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคำแพงเอ๋ยเจ้าจะไหวหรือดูแลหมู่บ้านเดียวก็เหนื่อยแล้ว แต่คำแพงยิ้มและตอบว่าถ้าข้าไม่ลองแล้วใครจะทำเพื่อเด็กๆเหล่านั้น คำแพงเริ่มทำงานร่วมกับครูอาสา และนักพัฒนาชุมชนจากเมืองเธอจัดตั้งทีมเล็กๆ เพื่อวางแผนการสร้างศูนย์แสงดาวแห่งที่2ในหมู่บ้านหนองบัว ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนองขามราว 20 กิโลเมตร หมู่บ้านนี้มีเด็กจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางการศึกษาคำแพงใช้เวลาหลายเดือนในการระดมทุนเธอจัดงานระดมทุนในตัวเมืองโดยเล่าเรื่องราวของเจ้าดำและศูนย์แสงดาวให้ผู้คน ฟังเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นทำให้หลายคนบริจาคเงิน และอุปกรณ์การเรียนให้กับโครงการของเธอ ในระหว่างนี้คำแพงเริ่มฝึกเด็กๆจากศูนย์แสงดาวในบ้านหนองขามให้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ เธอสอนให้พวกเขาอ่านออกเขียนได้ และให้โอกาสพวกเขาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการทำบัญชีง่ายๆ และการพูดในที่สาธารณะเด็กๆเหล่านี้เริ่มมองคำแพงเป็นแบบอย่างพวกเขามักเรียกเธอว่าครูคำแพง ด้วยความรักและเขาคำแพงรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นเด็กๆเติบโต และมีความมั่นใจมากขึ้น การก่อสร้างศูนย์แสงดาวแห่งที่2เริ่มต้นขึ้น ในหมู่บ้านหนองบัวชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นตื่นเต้น และสมัครใจมาช่วยงานก่อสร้างคำแพงเดินทางไปมาระหว่างสองหมู่บ้าน เพื่อดูแลความคืบหน้าเธอเหนื่อยแต่ก็รู้สึกเติมเต็มเธอมักนั่งลงในตอนเย็นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และนึกถึงเจ้าดำเธอรู้สึกว่ามันยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเธอ คอยนำทางเธอในทุกย่างก้าว เมื่อศูนย์แสงดาวแห่งที่2ใกล้เสร็จสมบูรณ์คำแพงเริ่มวางแผนสำหรับศูนย์แห่งที่3เธอรู้ว่าเส้นทางนี้จะยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เธอก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปเธอเริ่มเชื่อว่าความฝันของเธอไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเด็กๆและชุมชนที่เธอรัก เรื่องราวของคำแพงและศูนย์แสงดาวเริ่มแพร่กระจายไปไกลกว่าจังหวัดสุรินทร์นักข่าวจากกรุงเทพเดินทางมาสัมภาษณ์เธอ และเรื่องราวของเธอถูกนำเสนอในสื่อระดับชาติเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และความมุ่งมั่นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เปลี่ยนความสูญเสียให้กลายเป็นพลังในการสร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนคำแพงรู้สึกเขินอายกับความสนใจที่ได้รับแต่เธอก็ใช้โอกาสนี้เพื่อพูดถึงความสำคัญของการศึกษา และการพัฒนาชุมชนชนบท ศูนย์แสงดาวเริ่มดึงดูดความสนใจจากองค์กรต่างๆ ทั้งใน และนอกประเทศองค์กรพัฒนาเอกชนจากต่างประเทศติดต่อมา เพื่อเสนอความช่วยเหลือเช่นการบริจาคคอมพิวเตอร์ และหนังสือเรียนคำแพงเริ่มเรียนรู้การทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ ๆ และต้องปรับตัวกับการบริหารจัดการที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เธอเริ่มจ้างทีมงานประจำเพื่อช่วยดูแลศูนย์ทั้งสองแห่ง และเริ่มฝึกอบรมครูอาสาให้มีทักษะมากขึ้น ในบ้านหนองขามชาวบ้านเริ่มมองคำแพงเป็นผู้นำที่แท้จริง พวกเขามักมาขอคำแนะนำจากเธอในเรื่องต่างๆ เช่น การจัดการที่ดิน หรือการหาทุนสำหรับธุรกิจเล็กๆ คำแพงยินดีช่วยเหลือเธอเริ่มจัดเวิร์กช็อปในศูนย์แสงดาวเพื่อสอนทักษะการทำเกษตรยั่งยืน และการบริหารจัดการเงินให้กับชาวบ้าน เธอหวังว่าการแบ่งปันความรู้จะช่วยให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น เด็กๆ จากศูนย์แสงดาวเริ่มแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเด็กคนหนึ่งชื่อน้องใบข้าว ซึ่งเคยเป็นเด็กขี้อาย และไม่กล้าพูดในที่สาธารณะ เริ่มเป็นผู้นำในชั้นเรียนเธอเขียนจดหมายถึงคำแพงเพื่อขอบคุณที่ให้โอกาสเธอได้เรียนรู้คำแพงอ่านจดหมายนั้น ด้วยน้ำตาเธอรู้สึกว่านี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ในระหว่างนี้คำแพงเริ่มได้รับเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาระดับภูมิภาคเธอเล่าเรื่องราวของเธอด้วยความจริงใจ และพูดถึงความสำคัญของการให้โอกาสแก่คนที่ได้โอกาสเรื่องราวของเธอสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมาก และเริ่มมีคนจากจังหวัดอื่นๆ มาขอคำแนะนำในการสร้างศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนของพวกเขาคำแพงเริ่มรู้สึกว่า เธอกำลังสร้างผลกระทบที่ใหญ่กว่าที่เธอเคยฝัน ถึงแม้ว่าคำแพงจะประสบความสำเร็จแต่เธอก็ไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง เธอยังคงอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ที่บ้านหนองขาม และยังคงไปเยี่ยมศาลของเจ้าดำทุกเย็นเธอรู้สึกว่าเจ้าดำและย่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเธอ และเธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่หยุดสร้างสิ่งดีๆ เพื่อชุมชน เมื่อชื่อเสียงของคำแพง และศูนย์แสงดาวขยายวงกว้างความท้าทายใหม่ๆ ก็เริ่มเข้ามาการบริหารจัดการศูนย์การเรียนรู้สองแห่ง และการวางแผนสำหรับศูนย์แห่งที่ 3ทำให้คำแพงต้องทำงานหนักกว่าที่เคยเธอเริ่มรู้สึกถึงความกดดันจากความคาดหวังของคนรอบข้างบางครั้งเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงไปในหลายทิศทางทั้งการดูแลศูนย์การเจรจากับนักลงทุน และการตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน ปัญหาใหญ่เกิดขึ้น เมื่อมีกลุ่มนักพัฒนาที่ดินจากเมืองใหญ่ พยายามกดดันให้คำแพงขายที่ดินที่เหลือของย่าในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง พวกเขาข่มขู่ด้วยคำพูดที่ว่าถ้าเธอไม่ขายอาจมีปัญหาทางกฎหมายคำแพงรู้สึกหวาดกลัว แต่เธอไม่ยอมแพ้เธอปรึกษานายสมชาย และทีมทนายความและตัดสินใจต่อสู้เพื่อปกป้องที่ดินของย่าเธอใช้ความรู้ที่เรียนรู้มาในการเจรจาและยืนยันว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ ในขณะเดียวกันคำแพงต้องจัดการกับความขัดแย้งภายในชุมชนบางคนในบ้านหนองขามเริ่มรู้สึกว่าคำแพงเปลี่ยนไป เพราะเธอเดินทางไปเมืองบ่อย และมีชื่อเสียงมากขึ้นคำแพงรู้สึกเจ็บปวดกับคำวิจารณ์เหล่านี้ เธอพยายามอธิบายว่า เธอยังคงเป็นคำแพงคนเดิมและทุกสิ่งที่เธอทำก็เพื่อชุมชนเธอจัดประชุมชุมชน เพื่อพูดคุยอย่างเปิดใจ และเชิญชาวบ้านมาร่วมวางแผนอนาคตของศูนย์แสงดาวการกระทำนี้ ช่วยลดความตึงเครียด และทำให้ชาวบ้านเริ่มเข้าใจเจตนาของเธอ คำแพงยังต้องเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้าทางใจเธอรู้สึกว่าตัวเองแบกรับความรับผิดชอบที่หนักหน่วงเกินไปบางครั้งเธอมักนั่งลงที่ศาลของเจ้าดำในยามค่ำคืนและพูดคุยกับมันในใจเธอรู้สึกเหมือนเจ้าดำกำลังให้คำแนะนำจากที่ไกลๆการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเธอตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้และจะสานต่อมรดกของย่าและเจ้าดำต่อไป หลายปีผ่านไปคำแพงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความมุ่งมั่นไม่เพียงแค่ในบ้านหนองขามแต่ในหลายชุมชนทั่วจังหวัดสุรินทร์และที่อื่นๆศูนย์แสงดาวเติบโตจากศูนย์การเรียนรู้เล็กๆในหมู่บ้านหนองขามกลายเป็นเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้3แห่งใน3หมู่บ้านโดยมีแผนสำหรับแห่งที่4ในอนาคตอันใกล้เด็กๆนับร้อยได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นบางคนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้และบางคนเริ่มเป็นผู้นำในชุมชนของตัวเองคำแพงมองดูความสำเร็จนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภูมิใจแต่เธอก็ไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเจ้าดำ ควายตัวนั้นที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ คำแพงยังคงอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ที่บ้านหนองขามแม้ว่าเธอจะมีเงินพอที่จะสร้างบ้านใหม่เธอบอกว่าที่นี่คือบ้านของข้าและย่าและเป็นที่ที่เจ้าดำเคยอยู่เธอรักษาศาลเล็กๆข้างกระท่อมไว้และทุกเย็นเธอจะจุดธูปและวางดอกบัวเพื่อรำลึกถึงเจ้าดำและย่าเธอรู้สึกว่าทั้งสองยังคงอยู่เคียงข้างเธอคอยปกป้องและให้กำลังใจในทุกย่างก้าว ชื่อเสียงของคำแพงแพร่กระจายไปไกลเธอได้รับรางวัลจากองค์กรพัฒนาการศึกษาในระดับชาติและถูกเชิญให้ไปพูดในงานระดับนานาชาติเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน เธอเล่าเรื่องราวของเธอด้วยความถ่อมตัว โดยเน้นว่าความสำเร็จของเธอมาจากความรักและความเสียสละที่เธอเรียนรู้จากย่าและเจ้าดำเธอมักพูดว่าถ้าข้าสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ทุกคนก็ทำได้ขอเพียงมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนมากโดยเฉพาะเด็กๆและผู้หญิงในชุมชนชนบท ในบ้านหนองขามชาวบ้านที่เคยสงสัยหรือเยาะเย้ยคำแพงตอนนี้มองเธอด้วยความเคารพและชื่นชมนางแดงแม่ค้าขายของชำกลายเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคำแพงเธอมักพูดกับคนในหมู่บ้านว่าคำแพงทำให้ข้าอายเธอพิสูจน์ว่าใจที่ยิ่งใหญ่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ลุงทองเพื่อนบ้านที่ช่วยคำแพงในวันที่พบกล่องในท้องของเจ้าดำกลายเป็นที่ปรึกษาคนสนิทของเธอเขามักเล่าเรื่องราวของคำแพงให้หลานๆฟังเพื่อสอนให้พวกเขาเห็นคุณค่าของความเมตตาและความพยายาม คำแพงยังคงพัฒนาศูนย์แสงดาวอย่างต่อเนื่องเธอเริ่มโครงการใหม่ๆเช่นการสอนทักษะอาชีพให้กับผู้ใหญ่ในชุมชนและการจัดค่ายฤดูร้อนสำหรับเด็กๆเพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ผ่านการเล่นและการสำรวจเธอยังเริ่มทำงานร่วมกับโรงเรียนในเมืองเพื่อให้เด็กๆจากศูนย์แสงดาวมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมนอกชุมชน เธอหวังว่าสักวันหนึ่งเด็กทุกคนในจังหวัดสุรินทร์จะมีโอกาสเรียนรู้ และเติบโตอย่างที่เธอไม่เคยมีในวัยเด็ก ในช่วงเวลาที่เงียบสงบคำแพงมักนั่งลง และเขียนบันทึกถึงเจ้าดำ และย่าเธอเขียนว่าทุกสิ่งที่ข้ามีวันนี้ข้ามีเพราะเจ้า และย่าขอบคุณที่ทำให้ข้าเห็นว่าความรัก และความเสียสละสามารถเปลี่ยนโลกได้เธอรู้สึกว่าการเดินทางของเธอยังไม่สิ้นสุดแต่ทุกก้าวที่เธอเดิน เธอเดินด้วยความรู้สึกขอบคุณ และความมุ่งมั่นที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้น เรื่องราวของคำแพงไม่ใช่แค่เรื่องของหญิงสาวยากจนที่ค้นพบโฉนดที่ดินในท้องของควายแต่เป็นเรื่องของความหวังความเสียสละ และพลังของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เธอแสดงให้เห็นว่าแม้ในวันที่มืดมิดที่สุดแสงสว่างก็ยังสามารถส่องสว่างได้ถ้าเรากล้าที่จะเชื่อและก้าวต่อไป คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตถึงทางตัน หรือไม่เรื่องราวของคำแพงบอกเราว่าความหวัง และความมุ่งมั่นสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดคุณสามารถเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง และผู้อื่นได้ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆวันนี้ อาจเป็นการช่วยเหลือคนรอบตัวการแบ่งปันความรู้ หรือการลงมือทำตามความฝันของคุณมาร่วมกันสร้างโลกที่ดีขึ้นด้วยการกระทำที่เปี่ยมด้วยความรัก และความเสียสละคุณสามารถเริ่มต้นได้ที่ชุมชนของคุณเอง หรือสนับสนุนโครงการอย่างศูนย์แสงดาว โดยการบริจาคอุปกรณ์การเรียน หรือเป็นอาสาสมัครติดต่อองค์กร ธนาการศึกษาในพื้นที่ของคุณ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของศูนย์แสงดาว เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่คุณสามารถมีส่วนร่วมได้อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณเป็นเพียงความฝันก้าวออกมา และสร้างความเปลี่ยนแปลงวันนี้